สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องหาของ Cryptocurrency ต่อนะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็ ถ้าใครติดตามข่าวสารของ Cryptocurrency เนี่ยก็เราจะได้เห็นข่าวใหญ่นะครับของเหรียญคริปโตเจ้าหนึ่งนะครับก็มีชื่อว่า Ethereum นะครับผมก็ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขามีโครงการที่มีชื่อว่า The Merge นะครับผมก็โครงการเนี่ยเขาก็จะทำการเปลี่ยนระบบการยืนยันการทำธุรกรรมในรูปแบบของ Proof of Work นะครับเปลี่ยนมาใช้เป็น Proof of Stake นะครับผมก็ทีนี้เนี่ยในวิดีโอเนี้ยเราก็จะมาดูกันนะครับว่า Proof of Stake มันคืออะไรแล้วก็ทำไมถึงทาง ผู้สร้าง Ethereum เนี่ยเขาถึงตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้เทคนิคในการยืนยันแบบ Proof of Stake นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันในวิดีโอนี้นะครับโอเคนะครับผมก็อย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือระบบการเงินแบบ กระจายศูนย์หรือที่ว่าระบบ Decentralized Finance เนี่ยก็จะไม่มีตัวกลางในการตรวจสอบและยืนยันการทำธุรกรรมไม่ว่าจะโอนจะเบิกจะฝากอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครมาตรวจสอบนะครับผมก็จะมีการตรวจสอบเพียงอย่างเดียวก็คือก็ให้ใครก็ไม่รู้มาช่วยทำการยืนยันให้นะครับผมก็การยืนยันแบบกระจายศูนย์เนี่ยเขาจะมีแนวคิดที่ว่าทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยก็ต่างคนต่างไม่เชื่อใจกันนะครับจะต้องมีอะไรสักอย่างที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้สิ่งที่ยืนยันมาแล้วเนี่ยเป็นของจริงนะครับผมก็เราก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบนะครับผมก็ในกระบวนการตรวจสอบที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับในตอนนี้ก็ก็คือการตรวจสอบในรูปแบบของ Proof of Work นั่นเองครับผมก็อันนี้ในเรื่องของ Proof of Work เนี่ยก็ได้เล่ากันในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วที่พูดถึงเรื่องพื้นฐานของ Cryptocurrency นะครับผมก็การ Proof of Work เนี่ยก็จะเป็นการยืนยันในรูปแบบของการแก้ไขโจทย์คณิตศาสตร์นะครับหรือสมการอะไรต่างๆนะที่ที่ต้องใช้กำลังการประมวลผลของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเอามาแล้วก็เมื่อมีใครสักคนหนึ่งบนระบบเครือข่ายของคริปโตเจ้านั้นเนี่ยเกิดแก้ไขได้สำเร็จเป็นคนแรกเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะทำการบันทึกการทำธุรกรรมตัวนั้นลงบนระบบบล็อกเชนนะครับผมอันนี้ก็ได้เล่าไปแล้วครับคร่าวๆ ก็ในนี้ครับก็จะมาดูในส่วนของข้อเสียของระบบ Proof of Work นะครับผมก็กระบวนการของ Proof of Work เนี่ยก็ได้เล่าคร่าวๆก็คือก็เป็นการขุดนะครับก็คือใช้กำลังในการค้นหาคำตอบแล้วก็มายืนยันนั่นเองนะครับก็ข้อเสียของ Proof of Work ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือมันใช้กำลังไฟฟ้าเยอะนะครับผมใช้พลังงานสูงก็เนื่องจากว่าการขุดเนี่ยมันมันต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ที่มีกำลังเครื่องที่เยอะนะครับยิ่งระบบที่แบบมีความซับซ้อนสูงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งใช้กำลังเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งยิ่งตอนนี้เนี่ยคือ Bitcoin มันก็มี ความนิยมมากขึ้นเนี่ยก็ยิ่งคนเข้าไปขุดมันเยอะมันก็จะยิ่งตัวตัวของการขุดเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นนะครับโดยเนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังขุดโดยรวมของทั้งเครือข่ายนะครับผมถ้าทั้งเครือข่ายมีกำลังการขุดที่สูงมากเนี่ยมันก็ความยากในการขุดมันก็จะมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นการปรับทำให้ระยะเวลาในการยืนยันเนี่ยมันคงที่นั่นเองนะครับผมก็มันก็เลยทำให้ตัวของ Proof of Work มันใช้เวลาในการดำเนินการธุรกรรมที่นานนะเพราะมันต้องรอให้ขุดหาให้เจอคำตอบก่อนนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อเสียของระบบเหรียญที่ใช้ Proof of Work นะครับผมก็ก็คือใช้กำลังเยอะนะกินไฟเยอะนะรองรับการทำธุรกรรมได้น้อยแล้วก็ใช้เวลานานนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Proof of Stake นะครับผมก็ Proof of Stake เนี่ยก็จะแตกต่างจากตัว Proof of Work ตรงที่ว่า Proof of Work เนี่ยก็คือเขาใช้กำลังนะครับในการหาคำตอบแล้วก็มายืนยันนะครับแต่ Proof of Stake เนี่ยก็ใช้วิธีการเอาเหรียญนะครับที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยอยู่เนี่ยล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็สุ่มเลือกนะครับผู้ที่จะยืนยันในการทำธุรกรรมนะว่าจะให้ใครเป็นคนยืนยันเมื่อสุ่มเจอปุ๊บเนี่ยก็จะล็อกเหรียญหรือที่เรียกว่าการ stake เนี่ยนั้นเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการยืนยันยืนยันการทำธุรกรรมก็คือเอาเอาเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าล็อกเอาไว้นะครับห้ามไม่สามารถโอนได้นะในการทำธุรกรรมในตอนนั้นเหมือนเอาเหรียญไปเป็นเดิมพันไว้ถ้ามันโอเคมันถูกต้องเนี่ยก็เราก็จะได้เหรียญที่ล็อกเนี่ยกลับคืนมาพร้อมกับค่าธรรมเนียมของตัวการทำธุรกรรมเนี่ยกลับมาด้วยนะแต่ถ้าตรวจสอบแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไอ้คนที่ได้สุ่มสุ่มสิทธิ์ในการยืนยันทำธุรกรรมอันนี้เนี่ยมาปุ๊บปรากฏว่าไอ้คนนั้นน่ะมันเกิดการทุจริตนะครับก็จะทำให้คนที่ตรวจสอบสิทธิ์นั้นน่ะเสียเงินที่ถูกล็อกนั้นไปนะครับผมเป็นการลงโทษนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็จะป้องกันในส่วนของคนโกงในการยืนยันนั่นเองนะครับก็ถ้าโกงก็เสียตังค์อะไรประมาณนั้นนะครับก็ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันของเขานะครับผมก็หลักการของ Proof of Stake เนี่ยมันก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับในส่วนของการยืนยันธุรกรรมแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับของอความแตกต่างระหว่าง Proof of Work กับ Proof of Stake นะครับผมก็อันนี้เนี่ยก็จะสรุปก็ก็คือพูดกันง่ายๆคือถ้าเป็น Proof of Work เนี่ยก็คือใช้แรงในการทำงานนะครับผมส่วนส่วนในส่วนของ Proof of Stake เนี่ยก็คือการใช้เงินในการทำงานนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบง่ายๆนะครับแล้วก็ตัวของ Proof of Stake เนี่ยจะแตกต่างจากตัว Proof of Work ตรงที่ว่าตัว Proof of Work เนี่ยถ้ามีคนขุดได้เป็นคนเป็นคนแรกสำเร็จเนี่ยก็เหรียญของตัวนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จะได้ในส่วนของค่ายืนยันด้วยอะไรนี้นะแต่ส่วนของ Proof of Stake เนี่ยจะไม่มีในส่วนของเหรียญที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะไม่มีรางวัลให้สำหรับผู้ที่สุ่มเลือกขึ้นมาได้นะครับจะได้แค่ค่าธรรมเนียมเท่านั้นนะครับก็ในส่วนของข้อดีของ Proof of Stake นะที่ผู้ที่ สร้างเหรียญตัว Ethereum เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้เทคนิค Proof of Stake เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการใช้พลังงานที่ต่ำกว่า Proof of Work เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะมันไม่ได้มีกลไกในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงในการยืนยันการทำธุรกรรมนะครับก็จะมีแค่เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับที่เก็บข้อมูลในส่วนของบล็อกเชนเท่านั้นที่มีการใช้ไฟฟ้านะครับก็มันทำให้ตัวระบบของเหรียญตัวนั้นเนี่ยก็ใช้กำลังไฟฟ้าน้อยลงนะครับก็ประหยัดไฟนะครับก็ทำให้ทำให้ไม่เป็นที่กังขากับกลุ่มพวกสิ่งแวดล้อมหรือพวกรักโลกอะไรพวกนั้นนะครับผมก็ซึ่งนอกจากในเรื่องของ Proof of Stake ที่ ใช้กำลังไฟฟ้าที่ต่ำแล้วเนี่ยคือมันเป็นเทคนิคในการยืนยันด้วยการสุ่มนะครับผมมันก็จะรองรับปริมาณในการทำธุรกรรมได้มากกว่าแล้วก็มันไม่ต้องคอยในส่วนของว่าจะขุดได้สำเร็จหรือเปล่าด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้ในการบันทึกข้อมูลลงไปในบล็อกเนี่ยมันก็จะทำได้เร็วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นข้อดีในส่วนของตัว Proof of Stake เนี่ยที่เหรียญใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมักจะใช้เทคนิคนี้เนี่ยในการยืนยันการทำธุรกรรมของบล็อกเชนนะครับผมข้อเสียของตัว Proof of Stake เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก Proof of Work นะครับผมก็ Proof of Stake เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าในการเลือกสุ่มคนที่จะมายืนยันเนี่ยคือเขาใช้จำนวนเงินในการค้ำประกันนะครับผมในการยืนยันนะในการพิจารณาพิจารณาคนที่จะยืนยันในการทำธุรกรรมเนี่ยเขาจะพิจารณาในส่วนของเงินที่อยู่ในกระเป๋าด้วยว่าใครมีเหรียญที่มากหรือน้อยถ้าคนที่มีเหรียญมากอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มเจอคนที่มีเหรียญมากเนี่ยก่อนนะเพื่อที่จะยืนยันนั่นเองนะก็มันทำให้เหรียญที่ใช้เทคนิค Proof of Stake เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเหรียญนั้นๆเนี่ยมีคนที่ถือเหรียญมากๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาสในการควบคุมในส่วนของการทำธุรกรรมของทั้งระบบได้นะครับผมก็คือก็คือคนรวยที่อยู่ในในในเหรียญตัวนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ควบคุมอะไรต่างๆในตัวระบบได้นั่นเองครับก็มันทำให้เหรียญที่ใช้เทคนิคนี้มันเข้าใกล้ความเป็นศูนย์กลางนะครับผมซึ่งมันขัดแย้งกับแนวคิดในการสร้างเหรียญ Cryptocurrency นะครับผมคือเหรียญคริปโตเนี่ยไม่ต้องการให้มีศูนย์กลางนะครับก็ใครก็ได้มาตรวจสอบยืนยันนะครับแต่ถ้าเทคนิคนี้ถ้าเรามีซื้อเหรียญไว้เยอะๆเป็นวาฬแบบแบบเศรษฐีอะไรมามาถือไว้เป็นมากๆเนี่ยโอกาสที่เหรียญตัวนั้นเนี่ยมันเข้าใกล้ความเป็นศูนย์กลางมันก็จะมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าคนที่มีเงินมากก็มีอำนาจมากก็ประมาณนั้นอะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่ว่าเหรียญในเหรียญนั้นๆว่าเออในเขาจะมีวิธีการป้องกันเออคนรวยมีอำนาจแบบนี้ได้อย่างไรนะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่เหรียญนะครับต่อมานะครับผมก็หลายคนก็อาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยนะ Proof of Stake เนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับในเรื่องของเออมัน ไม่ต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงในการยืนยันนะก็ไม่ต้องเปลืองไฟไม่ต้องไม่ต้องใช้เครื่องแพงๆนะครับในการตั้งเพื่อยืนยันอะไรประมาณนั้นก็ก็แต่นี้ก็เลยมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไม Bitcoin ถึงยังไม่ใช้ Proof of Stake นะครับผมก็อันนี้เนี่ยผมก็ดูข่าวนะว่าจะมีองค์กรแบบพวกเอ่อรักโลกหรือพวกในสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ยก็มาเรียกร้องว่าแบบเฮ้ยให้ Bitcoin เนี่ยมาใช้ Proof of Stake นะครับผมก็ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช้นะก็ยังคงใช้ Proof of Work อยู่นะครับก็ก็เลยเป็นคำถามว่าอ้าวแล้วทำไม Bitcoin ถึงยังไม่ใช้ Proof of Stake ล่ะอะไรเงี้ยก็คำตอบก็คือมันไม่มีใครทำนะครับผม เนื่องจากว่าเหรียญ Bitcoin เนี่ยก็สร้างขึ้นมาโดยคนที่ใช้นามแฝงที่ชื่อว่าซาโตชินะครับผมก็ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะครับก็ว่าคนที่ชื่อซาโตชิเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรนะก็เป็นนามแฝงที่สร้าง Bitcoin ตัวนี้ขึ้นมาเมื่อสร้างเสร็จแล้วปุ๊บระบบนิ่งแล้วเขาก็หายไปจากวงการคริปโตไปเลยเขาก็ไปไหนก็ไม่รู้นะมันก็เลยทำให้ Bitcoin มันก็ไม่มีคนที่จะมาดูแลบริหารจัดการต่อไม่มีการพัฒนาไม่มีอะไรทั้งนั้นนะก็จะมีเหมือนเป็นแค่ชุมชนส่วนหนึ่งที่ เขียนตัวซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมอะไรเนี่ยเราอาจจะมาแก้บั๊กอัปเดตอะไรเนี่ยก็มีอยู่แค่นั้นก็ไม่ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของตัวบล็อกเชนของตัว Bitcoin หรือว่ามีการแก้ไขอะไรทั้งนั้นนะเพราะผู้ที่เป็นผู้สร้างของเหรียญเนี่ยไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เขาก็ไม่คิดว่าจะกลับมาทำด้วยนะก็เลยทำให้เออ Bitcoin เนี่ยมันเป็นระบบเหรียญคริปโตที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเหรียญที่มีความเป็นไร้ศูนย์กลางโดยแท้จริงนะครับผมเพราะมันไม่มีเพราะมันไม่สามารถหาเจ้าของเหรียญที่สร้างขึ้นมาได้นะครับซึ่งแตกต่างจากเหรียญคริปโตยี่ห้ออื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือจะเป็นเจ้าอื่นๆเนี่ยพวกนั้นพวกนั้นเนี่ยเขาก็มีคนที่ดูแลแล้วก็สร้างมันขึ้นมาแล้วก็มีการปรับปรุงมีอะไรก็ปรับเปลี่ยนกันโดยตลอดนะหรือแม้แต่ Ethereum เนี่ยก็ก็จะมีข่าวนะว่าเออมีคนที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake ก็ก็เป็นการตัดสินใจของคนสร้างนั่นแหละนะก็มันเลยทำให้เหรียญคริปโตอย่างพวก Ethereum หรือพวกอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไร้ศูนย์กลางโดยแท้จริงนะครับผมก็ก็ก็ยังมีคนดูแลอยู่ซึ่งต่างจาก Bitcoin ซึ่งคนสร้างก็หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วอะไรประมาณนี้นะโอเคครับผมก็สำหรับในเนื้อหาวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ในเรื่องของ Proof of Stake นั่นเองนะครับก็ระบบนี้ก็เป็นระบบการยืนยันการทำธุรกรรมของโลก Cryptocurrency อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมมากนะในเหรียญพวกตระกูลใหม่ๆที่ที่เกิดขึ้นมานะเพราะว่ามันสามารถสร้างได้ง่ายแล้วก็ต้นทุนในการในการสร้างตัวเครือข่ายขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะอีกทั้งคนที่ เข้ามาร่วมเป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนสูงเหมือนพวกเหรียญที่ต้องใช้ Proof of Work นะครับผมก็เลยทำให้เทคนิคนี้ก็ได้รับความนิยมขึ้นมาแต่ก็มันมีข้อจำกัดในเรื่องของอย่างที่บอกไปก็คือถ้ามันมีคนที่รวยมากๆเนี่ยเข้ามาซื้อและเหรียญพวกนี้เยอะเนี่ยมันก็มีอำนาจในการยืนยันในส่วนของบล็อกเชนพวกนี้ได้นะก็มันเลยทำให้เข้าใกล้ความเป็นศูนย์กลางมากขึ้นซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็ Proof of Work เนี่ยก็สามารถทำให้เข้าใกล้ความเป็นศูนย์กลางได้เหมือนกันนะครับโดยที่โดยวิธีการก็คือก็ตั้งตัวเครื่องขุดให้มีกำลังสูงมากๆนะครับผมให้ชนะวงทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็ซึ่งในตัวของ Proof of Work เนี่ยมันก็โอกาสที่จะรวมศูนย์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วเพราะมันเพราะมันต้องลงทุนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้มอะไรเงี้ยก็อ่าโอเคก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นอีกหนึ่งอ่าศัพท์แล้วกันนะครับที่โลกคริปโตเขามีอยู่นะครับก็คุณผู้ชมที่คนที่สนใจในเรื่องของคริปโตเนี่ยก็น่าจะเอาไปเรียนรู้ไว้นะครับผมก็พวกเหรียญพวกนี้เขาก็มีพื้นฐานประมาณนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ